นานมาแล้วยังมีวัดป่าอยู่วัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดที่ไม่ใหญ่มากนัก และมีพระจำวัดอยู่ไม่กี่รูป วัดป่าแห่งนี้ มีหลวงตาใจดีชื่อว่าหลวงตาบุญ เป็นผู้ที่คอยดูแลสิ่งต่างๆภายในวัด และดูแลพระลูกวัดอีกสองสามรูป กับเด็กวัดอีกสองคน โดยเด็กวัดทั้งสองคนนั้น มีชื่อว่ามั่นกับอยู่ เด็กชายทั้งสองคนเป็นเด็กกำพร้า ที่ร่อนเร่ไปเรื่อยเปื่อย และได้มาพบเจอกับหลวงตาบุญ เมื่อหลวงตาบุญเห็นแล้วก็รู้สึกสงสาร เพราะเด็กชายทั้งสองคน มีอายุเพียงแค่สิบขวบเท่านั้น เมื่อหลวงตาได้ถามไถ่และรับฟังเรื่องราวแล้ว ก็ได้พามั่นกับอยู่มาเป็นเด็กวัด นับจากนั้นมา เด็กชายทั้งสองจึงมีที่อยู่ที่กิน โดยไม่ต้องเร่ร่อนเหมือนที่ผ่านมา และเพราะด้วยสำนึกบุญคุณของหลวงตา ก็เลยทำให้ทั้งมั่นและอยู่ กลายเป็นเด็กดีและรู้การรู้งาน จนหลวงตาบุญนั้นอดชื่นชมมิได้ และคิดว่าเด็กชายทั้งสองคน เมื่อเติบโตขึ้น ก็คงใช้ชีวิตได้อย่างไม่ยากลำบาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่หลวงตาสังเกตเห็นได้ จากเด็กชายทั้งสองคน คือมั่นนั้นจะเป็นเด็กฉลาดทันคนและมีน้ำใจ ส่วนอยู่นั้น ก็เป็นเด็กที่มีน้ำใจเหมือนกับมั่น แต่อยู่จะเป็นคนซื่อและไม่ทันคน ซึ่งหลวงตามักจะบอกกับมั่นอยู่เสมอ ว่าให้คอยดูแลอยู่ จำไว้นะเจ้ามั่น เอ็งทั้งสองคนไม่ใช่พี่น้อง แต่ก็เหมือนพี่น้อง เอ็งต้องคอยปกป้องดูแลเจ้าอยู่มันด้วย ขอรับหลวงตา ส่วนเจ้าอยู่ เอ็งอย่าเป็นคนที่ซื่อจนเกินไป ต้องรู้จักระวังคนระวังภัย แล้วจะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น ขอรับหลวงตา มั่นกับอยู่ได้อาศัยอยู่ที่วัด โดยการเป็นเด็กวัดที่คอยดูแลหลวงตา และทำทุกอย่างที่พอจะช่วยเหลืองานในวัดได้ จนกระทั่งทั้งสองเติบโต อายุได้สิบห้าปี ในวันหนึ่ง ขณะที่หลวงตาบุญได้ออกไปบิณฑบาต ก็ได้พบเด็กชายคนหนึ่ง ที่ดูแล้วอายุน่าจะไล่เลี่ยกับมั่นและอยู่ โดยเด็กชายคนนั้น ได้ถูกชาวบ้านจับตัวไว้ และบางคนก็ได้ชกต่อยเด็กชายด้วย แม้เด็กชายคนนั้นจะถูกชาวบ้านยืนห้อมล้อม แต่ดูเหมือนเขาจะไม่หวาดกลัวสิ่งใดเลย แม้จะโดนเตะโดนต่อยแต่เขาก็สู้ยิบตาเช่นกัน จนหลวงตาที่ยืนมองอยู่นั้นทนไม่ได้ และได้เดินเข้าไปห้ามปราม โยมโยม หยุดเถอะ ทำไมทำอย่างนั้นกันล่ะ ก็ไอเด็กเหลือขอคนนี้ ตั้งแต่มันมาอยู่ที่นี่ มันก็สร้างแต่ความรำคาญ ชอบลักขโมยไปทั่ว หลวงตาเลยตัดสินใจขอตัวเด็กชายคนนั้น ให้ไปอยู่ที่วัดป่า โดยได้บอกกับชาวบ้าน ว่าวัดป่ากับหมู่บ้านนั้น ก็อยู่ไกลกันพอสมควร เด็กชายคงจะไม่มาสร้างความรำคาญให้แล้ว และหลวงตาบอกว่าจะคอยอบรมสั่งสอนให้ ชาวบ้านทั้งหมดจึงยอมให้หลวงตา พาเด็กชายรูปร่างผอมเกร็ง และมีแววตาขุ่นขวาง ไปกับท่านด้วย มั่นและอยู่ที่เดินตามหลวงตาบุญ ได้หันมามองเด็กชายที่เดินรั้งท้ายอยู่บ่อยๆโดยทั้งมั่นและอยู่ได้ยิ้มให้ด้วยความเป็นมิตร แต่เด็กชายที่หน้าตาบวมปูดก็ไม่ยิ้มตอบ แถมยังเมินหน้าหนีอีกด้วย มั่นและอยู่จึงได้แต่มองหน้ากันอย่างงงๆจนกระทั่งไปถึงที่วัดป่า หลวงตาก็ได้เรียกทั้งสามคนให้เข้าไปพบ เจ้าชื่ออะไรหรือ ข้า ข้าชื่อลาบ ชื่อดีนะ ลาบ นี่เจ้ามั่นเจ้าอยู่ เป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่มานานแล้ว มั่น อยู่ เอ็งทั้งสองคนช่วยดูแลเพื่อนด้วยนะ ขอรับหลวงตา ทั้งมั่นและอยู่รับปากหลวงตาอย่างแข็งขัน และพร้อมที่จะเป็นมิตรกับลาบ แต่ลาบนั้นยังคงเฉยเมย ทั้งสามคนได้อาศัยอยู่ที่วัด จนกระทั่งอายุได้สิบเก้าปี ซึ่งในระยะเวลาที่อาศัยอยู่ที่วัด ทั้งมั่นและอยู่ต่างก็รู้ว่าลาบเป็นคนเจ้าเล่ห์เห็นแก่ตัวและเห็นแก่ได้อย่างที่สุด แม้แต่หลวงตาเองก็รู้นิสัยของลาบดี ลาบจึงเป็นเด็กวัดเพียงคนเดียว ที่มักจะถูกหลวงตาเรียกตัวเข้าไปอบรมสั่งสอนอยู่เสมอ เพราะลาบนั้นจะคอยหาเรื่องอยู่บ่อยๆเขาเห็นว่าอยู่เป็นคนซื่อ และไม่มีปากไม่มีเสียง แต่กับมั่น ลาบจะไม่ค่อยกล้าทำอะไร เพราะมั่นเป็นคนฉลาดและรู้ทันลาบ แต่ถึงแม้ลาบจะไม่น่ารัก และคอยกลั่นแกล้งอยู่ ทั้งมั่นและอยู่ก็ไม่เคยโกรธเคือง และคิดว่าลาบนั้นเป็นเพื่อนของพวกเขาเสมอ หลังจากที่ทั้งสามคนได้บวชเรียนเรียบร้อยแล้ว และสึกออกมา ซึ่งตอนนั้นหลวงตาก็อายุมากแล้ว ในตอนแรก หลวงตาตั้งใจจะให้ทั้งสามคนบวชเป็นพระ และใช้ชีวิตในผ้าเหลืองอยู่ที่วัดป่าแห่งนั้น แต่เมื่อท่านดูท่าทีของชายหนุ่มทั้งสามคน ก็เห็นแล้วว่าพวกเขายังไม่พร้อมที่จะอยู่ในสมณเพศ หลวงตาบุญจึงคิดการว่าจะทำอย่างไร ที่จะให้ทั้งสามคนได้มีอาชีพในวันข้างหน้า และสามารถออกไปผจญโลกกว้างนอกวัดได้ และเป็นคราวโชคดีของมั่น อยู่และลาบ เพราะมีเศรษฐีคนหนึ่งได้ขับเกวียนมาที่วัดป่า และเศรษฐีท่านนี้ก็คือน้องชายของหลวงตาบุญนั่นเอง เมื่อหลวงตาบุญเห็นอย่างนั้น ก็คิดออกว่าจะทำอย่างไร ที่จะให้ลูกศิษย์ทั้งสามคนได้มีงานมีการทำ เจ้ามาก็ดีแล้ว ขอฝากทั้งสามคนนี้ไปทำงานด้วยเถอะ ให้พวกเขาได้ฝึกการทำมาหากิน น้องชายของหลวงตาบุญก็รับทั้งสามคนไว้ทำงานด้วยความเต็มใจ เมื่อทั้งสามเดินทางไปถึงบ้านของเศรษฐี ก็ได้เริ่มฝึกขับเกวียน เมื่อขับเกวียนได้ชำนาญแล้ว เศรษฐีก็ให้ทั้งสามคนขับเกวียนไปส่งสินค้าที่ต่างเมือง และให้ค่าจ้างในทุกๆครั้ง จนมั่น อยู่และลาบ เริ่มมีเงินทองเก็บสะสมไว้ ทั้งสามคนได้ทำงานให้กับเศรษฐีอยู่หลายปี จนเริ่มมีกินมีใช้ และสามารถปลูกบ้านสร้างเรือนเป็นของตัวเองได้ จากนั้นทั้งสามก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่ตนเองรักใคร่ และเมื่อเศรษฐีได้เห็นว่าทั้งสามคนเติบโตและมีครอบครัวแล้ว เขาจึงให้เกวียนกับมั่น อยู่และลาบ พวกเจ้าเก่งกาจในเรื่องการค้าขาย และมีครอบครัวกันแล้ว เกวียนที่ข้าให้จงนำไปทำมาหากินเถิด และขอให้พวกเจ้าโชคดี เมื่อทั้งสามคนแยกตัวออกมาจากเศรษฐีแล้ว ก็ได้ขับเกวียนไปขายสินค้าตามเมืองต่างๆ โดยที่ทั้งสามคนมักจะไปด้วยกันเสมอ แต่จะแยกไปขายสินค้ากันคนละจุด ทั้งสามคนทำมาหากินอยู่แบบนี้ จนกระทั่งมีกินมีใช้ และอยู่นั้นก็มีลูกหนึ่งคน แต่เมียของมั่นได้มาตายจากไป เขาจึงไปรับเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านของเศรษฐี มาอุปการะเลี้ยงดู และสอนให้ทำมาหากินเช่นเดียวกับตนเอง ส่วนลาบนั้นก็รักใคร่กับเมียดี แต่ทั้งสองคนกลับไม่มีลูกแม้แต่คนเดียว ทั้งมั่นอยู่และลาบ ต่างก็ไปทำมาหากินด้วยกัน และขับเกวียนไปกลับด้วยกันอยู่เสมอ แต่ระยะหลังมานั้น มั่นเริ่มสังเกตเห็นว่าอยู่ดูจะเงียบๆไป และลาบกลับสดใสร่าเริงจนเกินเหตุ จนเมื่อได้อยู่กันตามลำพัง มั่นจึงได้คุยกับอยู่ เอ็งเป็นอะไรหรือไอ้อยู่ ข้าเห็นเอ็งแปลกๆมาหลายวันแล้ว ก็ไอ้ลาบนะสิ มันยืมเงินข้าแล้วไม่คืน แถมยังชอบขโมยเงินทองกับข้าวของในเกวียนของข้าอีก อันที่จริงแล้ว พฤติกรรมนี้ของลาบ ทั้งมั่นและอยู่ต่างก็รู้แก่ใจ แต่ทั้งคู่ไม่อยากจะพูดมาก และต้องการให้ลาบนั้นคิดได้เอง ว่าไม่ควรจะทำแบบนี้กับเพื่อน แต่จนแล้วจนรอด ลาบก็ไม่เคยปรับปรุงตัวเอง และอยู่ก็มักจะเป็นเหยื่อของลาบอยู่เสมอ ส่วนมั่นนั้น ลาบจะไม่ค่อยยุ่งด้วย เพราะเขาเป็นคนฉลาด และกล้าที่จะพูดว่ากล่าว เลยทำให้ลาบไม่กล้าทำอะไร มั่นเลยได้แต่ปลอบใจอยู่ และบอกว่าถ้ามีโอกาส เดี๋ยวเขาจะคุยเรื่องนี้ให้ ซึ่งในระยะหลังมา มั่นมัวแต่ฝึกสอนแดง หนุ่มน้อยที่กำพร้าพ่อแม่ ให้รู้จักขับเกวียน เขาจึงไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้กับลาบเลย มั่นนั้นคิดว่าเมื่อแดงฝึกจนชำนาญในการขับเกวียนแล้ว เขาก็จะหาซื้อเกวียนให้แดง ไว้คอยขับตามเขาไป เมื่อออกไปค้าขายที่ต่างเมือง ลุงมั่น ทำไมลุงอยู่กับลุงลาบถึงไม่พูดคุยกันล่ะ เรื่องของผู้ใหญ่ ไอ้แดง เอ็งอย่าสนใจเลย และในวันหนึ่ง มั่นก็ได้เกิดหกล้ม และต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน โดยมีแดงคอยดูแล มั่นเลยไม่ได้ขับเกวียนออกไปค้าขายเหมือนเช่นที่ผ่านมา คงเหลือแต่อยู่และลาบ ที่ยังคงขับเกวียนออกไปค้าขายที่ต่างเมือง มั่นเองรู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมตนเองถึงได้หกล้ม และคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนนั้นมิใช่อุบัติเหตุ แต่เขาก็เก็บความสงสัยไว้ในใจ ส่วนอยู่กับลาบนั้น จะขับเกวียนออกไปค้าขายอยู่เสมอ แม้อยู่จะกลับมาบ่นกับมั่นบ่อยๆว่าไม่อยากขับเกวียนไปพร้อมกับลาบ แต่เขาก็เลี่ยงอะไรไม่ได้ เพราะจำเป็นต้องไปค้าขาย และลูกค้าก็ยังคงรอซื้อสินค้าอยู่เสมอ อยู่มักจะบ่นให้มั่นฟัง ว่าลาบนั้นดูแปลกๆไป และเอารัดเอาเปรียบตนเองมากกว่าเมื่อก่อนเสียอีก บางครั้งก็ทำตัวไม่น่าไว้ใจ มั่นก็ได้แต่คอยปลอบใจและบอกอยู่ ว่าถ้าไม่ไว้ใจ ก็รอให้ตนเองหายดีก่อน แล้วค่อยออกไปค้าขายพร้อมกัน ข้าว่าก็ดีเหมือนกัน แต่พรุ่งนี้ข้าต้องไปก่อน จบเที่ยวพรุ่งนี้ ข้าจะรอไปพร้อมกับเอง และการสนทนากันในครั้งนั้น ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่มั่นและอยู่ได้พูดคุยกัน เพราะเมื่อได้เวลาเดินทางกลับมาจากค้าขาย กลับมีแต่ลาบที่ขับเกวียนกลับมา และมาส่งข่าวให้กับมั่น ว่าอยู่ถูกโจรปล้นและฆ่าตาย เมื่อมั่นได้รู้ข่าวก็เสียใจมาก และเมื่อเขาเดินทางไปถึงจุดที่อยู่ถูกโจรปล้นและฆ่า มั่นกลับจำได้ ว่าเส้นทางนั้น เขาเคยเตือนทั้งอยู่และลาบ ว่าอย่าขับเกวียนผ่านไป และเขามั่นใจว่าอยู่จะไม่ขับเกวียนไปทางนั้นอย่างแน่นอน เมื่อเขาพิจารณาดูเนื้อตัวของลาบแล้ว ก็เห็นร่องรอยขูดข่วน เหมือนได้ไปต่อสู้กับใครมา ซึ่งสิ่งที่มั่นคิดนั้นถูกแล้ว เพราะลาบเองเป็นคนที่ลวงอยู่ไปฆ่า และปล้นเงินทองกับข้าวของไปทั้งหมด รวมทั้งที่มั่นเกิดอุบัติเหตุ ก็เป็นเพราะลาบนั่นเอง เพราะลาบได้วางแผนไว้นานแล้ว โดยให้มั่นต้องหยุดขับเกวียน เพื่อที่อยู่จะได้ขับเกวียนไปกับตนเพียงลำพัง และเขาจะได้จัดการอยู่ได้อย่างง่ายๆแดงที่นั่งอยู่บนเกวียนรู้สึกแปลกใจในสีหน้าและแววตาของมั่น เขาสังเกตเห็นว่ามั่นมักจะมองลาบแปลกๆ แต่ลาบนั้นจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เจ้าแน่ใจหรือไอ้ลาบ ว่าไอ้อยู่มันถูกโจรปล้นฆ่าตรงนี้ ใช่ใช่ ข้าข้าเห็นกับตา ถ้าอย่างนั้น ข้าขอบอกอะไรเอ็งสักอย่างหนึ่ง เอ็งเคยได้ยินคำนี้หรือไม่ กงเกวียนกำเกวียน เมื่อลาบได้ยินคำพูดของมั่น เขาก็ชักสีหน้าไม่พอใจ และขับเกวียนกลับไปโดยที่ไม่สนใจมั่นเลย หลังจากนั้นมา ทั้งมั่นและลาบ ก็ไม่เคยพูดคุยกัน ทั้งสองคนไม่เคยขับเกวียนไปค้าขายด้วยกันอีกเลย ทุกครั้งที่มั่นขับเกวียนเพื่อไปค้าขายยังต่างเมือง เขาก็จะไปกับแดง ส่วนลาบก็จะไปกับเมียของเขา แต่ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งมั่นและลาบก็ได้ยินข่าว ว่ามีโจรแอบซุ่มปล้นพวกพ่อค้า ในแถบเส้นทางที่พวกเขาขับเกวียนไปขายสินค้าที่ต่างเมือง เมื่อมั่นได้รู้ข่าวและไม่อยากประมาท เขาเลยหยุดค้าขายไปก่อน แต่ลาบไม่ได้สนใจข่าวนั้น เพราะคิดว่าเป็นข่าวที่คนกุเรื่องขึ้น เขาและเมียยังคงขับเกวียนไปค้าขายเหมือนเดิม และในวันหนึ่ง เขาก็ถูกโจรปล้นจริงๆ และโจรก็ได้ฆ่าเขาและเมียตายอย่างน่าอนาถ พอมั่นรู้ข่าวเขาก็รีบตามไปดูศพ เพราะอย่างไรเสียก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เมื่อไปถึง และมั่นได้เห็นสภาพศพของลาบ เขาก็ถอนหายใจ เพราะสภาพศพของลาบนั้น ไม่แตกต่างจากศพของอยู่ที่ถูกลาบฆ่าตาย มั่นที่นั่งอยู่บนเกวียนได้แต่มองดูอย่างเวทนา ข้าเตือนเองแล้วไอ้ลาบ กงเกวียนกำเกวียน มันคืออะไรหรือลุงมั่น ไอ้กงเกวียนกำเกวียนเนี่ย เอ็งดูที่ล้อเกวียนสิไอ้แดง กงเกวียนก็คือส่วนประกอบรอบล้อเกวียน และกำเกวียนก็เป็นซี่ล้อเกวียน ส่วนกลางของเกวียน เมื่อกงเกวียนหมุนไปทางใด กำเกวียนก็จะหมุนตาม หากคนเราทำอะไรกับใครไว้ ก็ย่อมจะได้รับผลตามนั้น หลังจากที่ลาบและเมียตายไปไม่นาน พวกโจรก็ถูกจับได้ และถูกกวาดล้างไปจนหมด นับตั้งแต่นั้นมา เส้นทางนั้นจึงเหลือแต่มั่นและแดง ที่ขับเกวียนออกไปค้าขายสินค้ายังต่างเมือง